สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับค่ะ ทางช่องมนมัน Channel พร้อมกับกวางทองนำโชคค่ะ มื้อนี้นะคะกลับมาพ้อกันกับน้องมดในสรุปตัวเลขของพี่บิวนะคะ ฟันบนฟันล่างค่ะสำหรับ FC ที่ งบหน่อยนะคะเนาะค่ะลางคน น้องมดได้ลงไปแล้วเนาะในช่องมด Channel นะคะเนาะค่ะก็ มี FC เขามาถามว่า น้องมดพี่บิวเปลี่ยนตัวเลขอีกหรอบอนะคะ ที่จริงนะคะ เลขชุดนี้ของพี่บิวน้องมดยังบ่ทันได้นำเสนอไปนะคะเนาะชุดที่น้องมดนำเสนอไปคือชุดรางวัลที่หนึ่งค่ะ ในสูตรของพี่บิวเนาะชุดรางวัลที่หนึ่งชุดเลขท้า ชุด3ตัวนะคะเนาะ3ตัว7ชุด แล้วก็ชุดอย่างอีกเนี่ย ชุดหนึ่งจำไม่ได้แต่ว่าชุดนี้ยังไม่ได้ลงนะ เพราะว่า FC ขอมา ว่าน้องอยากได้ตัวเลขที่น้องมดเอาลงในกลุ่มแม่นบ่มดก็เลยเอามานำเสนอให้ครบทุกช็อตนะคะเนาะมันก็เลยอาจจะมองว่าหลาย แต่ว่าสำหรับคนที่งบหน่อยน้องมดก็ได้ชี้แจงไปแล้วเนาะว่าต้องมาเบิ่งคลิปนี้นะคะ คลิปที่น้องมดอัดอยู่ตอนนี้นะคะเนาะค่ะกะคือว่านะคะเนาะ กะคือว่านะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดสรุปแล้วนะคะ คือคัดมาจากหลายๆสูตรเอามาร่วมได้เม็ดเดียวนะคะเนาะค่ะแล้วก็มีดราม่าว่าพี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่หลาย พี่เพิ่นซื้อสันซุงหวัดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพี่เพิ่นมีทุนเนาะค่ะแอดมินขอกระดาษเนี่ยมันมีกระดาษ แอดมิน ขอกระดาษหน่อย เนาะพี่เพิ่นซื้อหลายจังสีซุงหวัดแล้วนะคะ ซื้อคือซื้อตามทุนเพิ่นแหละนะคะท่านผู้ชม มันมีใบเดียว กะคือว่าซื้อตามทุนไผมันนะคะบ่ว่ากันนะคะเนาะพี่เพิ่นสิซื้อหลาย พี่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮาเดือดร้อนนะคะเนาะฉะนั้นละอีกอย่างหนึ่งเพิ่นซื้อหลายแล้วเพิ่นก็มีสิทธิ์ถูกรางวัลหลายถูกบ่คะเนาะค่ะ เนาะเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะคะคอมเมนต์แค่คำว่าขอบคุณก็พอนะคะเนาะ ค่ะ เนาะสิได้มีกำลังใจนะคะน้องมดผู้นำเสนอก็จะได้มีกำลังใจผู้เพิ่นเอาตัวเลขมาให้ก็จะได้มีกำลังใจเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาไปสนใจครีมเนาะครีมชุด 1,300 บาทนะคะเนาะกลางวันกลางคืนแล้วก็สบู่1ก้อนนะคะเนาะค่ะ ชุดสีส้มสำหรับคนที่หน้าเป็นฝ้าชุดสีขาวสำหรับคนที่หน้าเป็นไม่เป็นฝ้าเนาะแคลเซียม 550 บาทนะคะเนาะปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกโรคเกาต์โรคกระดูกพุ้นกระดูกทับเส้นค่ะ น้ำมัน 12 ออยพาตาฟ้าตาฟางตามัวตาแพ้แสงนะคะ ต่อลมต่อกระจกต่อเนื้อผู้ใดบ่อยากไปลอกตานะคะ แนะนำให้กิน 12 ออยพาสก่อนนะคะเนาะค่ะ ราคาสบู่เจ๊แดงนะคะเนาะผู้ใดที่เป็นฝ้าแต่ว่างบน้อยอยากหนากระจ่างใสเนาะน้องมดยังแนะนำสบู่เจ๊แดงนะ3ก้อน390นะคะ ส่งฟรี6ก้อน600บาทนะคะ จะคุ้มมากสำหรับคนที่สั่ง6ก้อนนะคะเนาะ ค่ะ มื้อเช้า ไปหาหมอแม่นบ่บอก FC ว่าเจ็บแข้วแม่นบ่แล้วบัดนี้ไปหมอก็เลยไปให้หมอเบิ่งให้มันเป็นกระดูก นะคะท่านผู้ชมเป็นเศษกระดูกที่ว่ามันแทงออกมาจากเหงือกเฮาอ่ะคุณหมอก็เลยตัดออกให้พอตัดให้แล้วท่านผู้ชมหายปวดเลย เนี่ยนั่งเว้าได้แบบนี้แห้งแต่ว่ามื้อคืนนี่โอ้ยเจ็บแห้งท่านผู้ชมมื้อเช้าตอนที่ไปหาหมอน่ะยังเจ็บอยู่เด้กลับขึ้นมาหายคือจังคนบ่ได้ปวดแขวเลยแต่ว่าหน้ายังบวมอยู่ เนาะ นะคะทำงานทุกวันมดไม่มีวันหยุดนะท่านผู้ชม ยกเว้นวันที่มดปวดหัวนั่นล่ะคือมื้อที่มดหยุดปวดแขวมันก็ว่าเศร้าเว้านะคะเนาะ เพราะว่างานของเฮาคือการเว้านะคะ การพูดการนำเสนอนะคะเนาะแล้วก็มี FC บอกว่าน้องมดบ่น่าจะเว้าว่าน้องมดเอาบ่ได้เอาอันน้ำเติมน้ำมันรถน้องมดก็เว้าเล่นซื่อๆน้องมดก็บ่ได้จริงจังอิหยังขนาดนั้นนะคะเนาะค่ะเพิ่นก็เขียนมายาวเลย <laughs> แต่ว่าน้องมดอ่านบ่จบ นะคะ น้องมดเข้าใจทุกคนนะทุกคนก็หวังดีกับน้องมดอยากให้น้องมดนำเสนอนะคะเนาะค่ะลางเทื่อน้องมดอาจจะเว้าเล่นเว้าหัวไปนะคะก็บ่ต้องเก็บมา คิดก็ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า แค่เว้าเล่นนะคะบ่ได้เว้าจริงจังอิหยังขนาดนั้นนะคะเนาะเพราะว่าน้องมดก็บ่เคยบอก FC ว่าน้องมดไปไสมาไสต้องมาอัน ซอยน้องมดเติมน้ำมันเด้อนะคะน้องมดบ่เคยเรียกร้องกับ FC นะคะเนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมเนาะชุดสรุปเนาะชุดสรุปของพี่บิวนะคะเนาะ สรุปพี่บิว สายทหารมาแล้วนะท่านผู้ชมทยอยลงให้นะคะคลิปไลฟ์นะคะคลิปไลฟ์เอาลงมือเดียวบ่เบิดทุกคนรอใจเย็นๆนะคะเนาะแต่ว่าคลิปใดที่ FC รอแบบ ละFC รอ FC ตามนี่จะรัดคิวแล้วก็ลงให้นะคะเนาะนะคะท่านผู้ชมมีคิวเด้ นะคะมีคิว เพราะว่าเราไม่ได้หาแนวทางแค่
สวัสดีค่ะสวัสดี FC แฟนคลับค่ะ ทางช่องมนมาชาแนลพร้อมกับกวางทองนำโชค
บ่ได้หาแนวทางแค่ ที่ว่าออกไปทายมันบ่อยู่บ้านเขาก็ต้องนำเสนอนะคะเนาะนำเสนอคือเก่าแต่ว่าคลิปนี้นะน้องมดอยากให้ท่านผู้ชมฟังดีๆอยากให้ฟังให้จบนะคะชี้แจงเลยว่าชุดนี้ไม่เกี่ยวกับเลขวิ่งกทม05ล้านนะของพี่บิวส่วนของพี่บิวเลขวิ่งกทมคือของผู้ใหญ่ใจดีนะคะลังคนเอามาผสมกันนะคะเนาะเขามาคอมเมนต์ในช่องของน้องมดหลายแห่งบอกว่าอ้าวเปลี่ยนตัวเลขอีกแล้วหรอนะคะเลขวิ่งกทมนะคะคือวิ่งศูนย์ล่างเม็ดเดียว5ล้านเม็ดเดียวคือ08นะคะค่ะ ส่วนสูตรของพี่บิวก็คือสูตรของพี่บิวนะคะเนาะค่ะแต่ว่าคนให้ข้อมูลน้องมดมากก็คือพี่บิวนะคะเลขวิ่งกทมมดได้มาจากพี่บิวแต่ว่าเป็นเลขของผู้ใหญ่นะคะสูตรของพี่บิวคือของพี่บิวนะคะ ค่ะ เข้าใจบ่ท่านผู้ชม เข้าใจหรืองงแอดมินเข้าใจบ่ แอดมินบ่มีสัญญาณตอบรับแล้วแอดมินรับแล้วท่านผู้ชม วิ่งนะคะ 4 บนล่าง 5 ล้าน อันนี้คือของพี่บิวเด้อท่านผู้ชมเพิ่นวิ่ง 4 บนล่าง5ล้านนะคะเนาะแต่ว่าของผู้ใหญ่นะเพิ่นวิ่ง 0 ข้างล่าง5ล้านนะคะเนาะฟังดีๆเด้อท่านผู้ชม เม็ดเดียว 041 ตัวรอง 1 4 2 9 4 2 ล่าง เม็ดเดียว เดี๋ยวท่านผู้ชมมาแป๊บนึง 04 รอง 59 กับ 68 ค่ะ อันนี้คือของพี่บิวนะทุกคนอย่าไปจับสลับใส่กันเด้อเพราะว่างวดที่แล้วมันบ่หมดให้ วิ่ง 0 02 03ตั้งแต่ที่แรกแม่นบ่ บัดนี้อันของวิ่งกทม บัดที่นี่ของพี่บิวมา02มันก็เลยพา FC ฟัน02ที่อาจจะผิดน้ำมดน้ำแหละที่ว่ามดบ่ได้ชี้แจง FC ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะว่า ทีมานะมันคนละมองนะคะเนาะถ้าของเลขวิ่งกทมล่างเม็ดเดียวนะจะเป็นของผู้ใหญ่นะคะเนาะค่ะแต่ว่าพี่บิวเพิ่นกะวิ่งกับผู้ใหญ่ไปนำนะคะเนาะ ค่ะกับพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ กะ แล้วแต่ท่านผู้ชมมักนะคะน้องมดมีหน้าที่นำเสนอก็เอามานำเสนอเท่านั้นนะคะเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายๆเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะ กับพยายามที่จะนำเสนอให้เต็มที่นะคะเนาะ ก็อยากจะเต็มที่ทุกๆคลิปนะคะคลิปใดเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขออภัย FC นะคะแต่ว่าน้องมดก็รับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะแต่ว่าก็ เว้าน้อยๆนะคะท่านผู้ชมอย่าเว้าหลายเพราะว่าติเตียนกันเข้ามาได้นะคะน้องมดบ่ว่าแต่ว่าอย่าติหลายนะคะเพราะว่าน้องมดเป็นคนที่คิดมากนะคะเนาะมันไม่ใช่คิดแค่นิดเดียวอย่างเงี้ย เนี่ย FC คอมเมนต์ค่ะเนี่ยพี่ความคิดหมดแลนฮอตเพียลังเทือนะนอนไห้ อาไห้จนแอดมินว่าเธอเป็นหยังฉันอ่านคอมเมนต์ <laughs> นะคะเพราะนั้นความคิดเขามันบ่คือกันนะคะเนาะ FC หลายคนบอกว่าน้องมดปิดคอมเมนต์ไปเลยนะคะเนาะแต่ว่าถ้าน้องมดปิดคอมเมนต์น้องมดก็จะบ่รู้ว่า FC แต่ละคนมีความคิดเห็นจังใดในคลิปนี้แม่นบ่คะถูกบ่ค่ะเนาะเอาจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะเนาะสรุปเลขพี่บิวนะคะงวดวันที่1กรกฎาคม2566ค่ะวิ่ง4บนล่าง5ล้านนะคะเนาะอันนี้คือส่วนตัวของพี่บิวนะคะเม็ดเดียวนะคะ041รอง142 942ค่ะ ล่างเม็ดเดียวคือ 04 รอง 59 กับ 68 นะคะเนาะพี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ 3000 ใบท่านผู้ชมนะคะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวของพี่เพิ่นนะคะ แต่ว่าน้องมดทุนหน่อยน้องมดก็ซื้อไว้5-6ใบนะคะเนาะค่ะ ก็บ่ได้มีแค่พี่เพิ่นได้ที่ซื้อลอตเตอรี่หลาย คนอื่นน้องมดก็เห็นซื้อหลายคือกันนะคะเนาะแต่ว่าเห็นซื้อหยายนะคะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเจาะเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะคือว่า 04 เม็ดเดียวนะคะ แต่ว่าของผู้ใหญ่ 08 เม็ดเดียวท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะมักชอบของผู้ใดก็ตามของผู้นั้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ FC โชคดีเฮงๆรวยๆไปนำกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ